เนื่องจากวัดป่าศรีธรรมแห่งนี้ ในกาลก่อนหลวงปู่คำดีประภาโสแห่งวัดถ้ำผาปู่ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นใหญ่หลวงปู่มั่นเคยมาอยู่ มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ และในสมัยนั้นก็มี ญาติโยมที่หลั่งไหลมาจากขอนแก่น ติดตามหลวงปู่มาปฏิบัติธรรมจึงทำให้วัดป่าศิริธรรมนี่เป็นวัดที่มีขึ้นชื่อในด้านกรรมฐานมีคนเคารพนับถือมาปฏิบัติธรรม ต่อมาหลวงปู่คำดีก็ได้จาริกไปสร้างวัดถ้ำผาปู่ที่จังหวัดเลย ทีนี้เมื่อหลวงปู่คำดีได้ไปสร้างวัดถ้ำผาปู่ที่จังหวัดเลยแล้วในเวลาต่อมาหลวงปู่อยากจะได้พระอุปถากจึงได้เดินทางลงมาหาพระเพื่อจะไปอยู่ด้วยจึงมาได้หลวงปู่ท่อนซึ่งเป็นพระเถระในยุคปัจจุบัน ได้มาเข้านาคอยู่ที่วัดป่าศิริธรรมแห่งนี้ ทีนี้ต่อมาถึงคราวสมัยหนึ่งสมัยหลวงปู่ท่อนอยู่ ที่นี่ ได้มีเด็กน้อยคนหนึ่งมาจังหันกับแม่ เป็นเด็กชายต่อมาเด็กชายคนนั้นได้มาเป็นพระเถระผู้ใหญ่อีกรูปหนึ่งคือหลวงปู่ขันตีฉะนั้นวัดป่าศิริธรรมแห่งนี้จึงเป็นร่องรอยเป็นแดนเกิดของสามองค์หลวงปู่คือหลวงปู่คำดีหลวงปู่ท่อนและหลวงปู่ขันตีในโอกาสนี้พระครูวุฒิชยาภรณ์หรือพระอาจารย์โต้งได้มีโอกาสกลับมาจำพรรษาที่บ้านเห็นว่า วัดป่าศิริธรรมแห่งนี้เป็นแดนเกิดของครูบาอาจารย์ถึงสามองค์แล้วก็เป็นวัดที่ได้มีพระบรมสารีริกธาตุได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระสังฆราชได้มาปิดสถานสร้างไว้จึงหาได้ยากและเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งในโอกาสนี้ทางเจ้าอาวาสคือพระครูวุฒิชยาภรณ์จึงได้มีดำริที่จะสร้างมณฑปเพื่อประดิษฐานจำลอง รูปปั้นหุ่น องค์หลวงปู่ไว้ทั้งสามองค์เพื่อเป็นที่ระลึกเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติให้ลูกหลานและสาธุชนที่เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ได้กราบไหว้ไว้ณวัดป่าศิริธรรมแห่งนี้แต่ว่าการก่อสร้างดำเนินการเป็นการดำริและทำขึ้นโดย กระทันหัน เกิดศรัทธาขึ้นมาแต่ว่าด้วยงบประมาณนั้นอาจจะยังไม่ไม่ได้มีเท่าไหร่แต่ว่าด้วยใจ ด้วยความตั้งมั่นด้วยความมุ่งมั่นด้วยศรัทธาจึงได้ทำขึ้นจึงอยากจะขอบอกบุญญาติโยมที่รู้ รู้จักเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือมีความเคารพในองค์หลวงปู่ร่วมบริจาคก่อสร้างทำบุญในครั้งนี้ฉะนั้นญาติโยมทั่วไปที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมบุญในครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร
เหล่าข้าน้อมสาดุดีร้อยว่าจีมาพรวันทา พระพุทธปาติมาพระธรรมาและพระสังโฆ นบน้อมคุณความดีที่เคยมีทั้งกายมโน ว่าจีมากอัคโค ลูกหลานจึงมาฟ้อนวันทา เกิดแล้วต้องดับลงพุทธองค์ท่านทรงสอนมา ชีพยังให้ไฟหา ทำสัมมาเข้ามาสู่ใจ ทำดีลาเว้นชั่วอย่าเมามัวทำจิตผ่องใส ชีพวายจากโลกใส เราจะได้ไปถึงสวรรค์ แดนนิพพานตามองค์พุทธา